สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแม่น้ำเจ้าพระยาและร่องน้ำชายฝั่งทะเลถือว่าเป็นทั้งเส้นทางการเดินทางและการขนส่งที่สำคัญในการคมนาคมทางน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นตั้งแต่เรือชาวบ้านลำเล็กๆเรือประมงไปจนถึงเรือส่งสินค้าขนาดใหญ่และเมื่อมีเรือจำนวนมากวิ่งสัญจรไปมาในเวลาเดียวกันความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือส่งสินค้าขนาดใหญ่ที่ต้องวิ่งอยู่บนเส้นทางที่แคบแล้วก็คดเคี้ยวครับอุปสรรคเหล่านี้จึงต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่รู้เส้นทางธรรมชาติของสายน้ำซึ่งเราก็จะเรียกพวกเขาเหล่านั้นว่าพนักงานนำร่องครับวันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าภารกิจนำร่องของกรมเจ้าท่านี้พวกเขาทำงานกันอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
การนำร่องเรือสินค้าเป็นหน้าที่รับผิดชอบของกรมเจ้าท่าโดยตรง ซึ่งกระทรวงคมนาคมได้แบ่งหน้าที่ของกรมเจ้าท่าไว้ประการหนึ่ง คือดำเนินการเกี่ยวกับการนำร่องเพื่อความสะดวกและปลอดภัยแก่เรือที่มีความยาวตลอดลำ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ฟุตขึ้นไปที่เข้าออกเขตท่าเรือที่บังคับการนำร่อง ภารกิจในส่วนนี้กรมเจ้าท่าได้มอบหมายให้สำนักนำร่องกรมเจ้าท่าเป็นผู้รับผิดชอบในการปฏิบัติงาน
จำนวนนี้เรามีเจ้าพนักงานนำร่องทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด นาย การคมนาคม เอ่อเราเป็นตัวแทนนะครับ เป็นตัวแทนที่จะนำเรือสินค้าเข้าออกใน หก เขตท่านะครับ เรือสินค้าต่างๆที่จะเข้ามาในบ้านเราเนี่ย จำเป็นต้องใช้เจ้าพนักงานนำร่องนะครับ ขึ้นไปควบคุมนะฮะ แล้วก็นำเรือ มาตามที่ ตัวแทนเรือได้ร้องขอ เรือที่มีความลึกมากกว่า นะฮะ น้ำกำหนดก็ไม่สามารถเข้ากรุงเทพได้ ดังนั้นเราก็ต้องควบคุมว่าเรือลำนั้นเนี่ยจะสามารถเข้าได้เวลาไหน ประโยชน์ที่จะได้รับ หนึ่งก็คือว่ากัปตันเรือลำที่เราขึ้นไปนำก็จะได้รับความปลอดภัย เนื่องจากว่า กัปตันเรือเองเนี่ยเขาไม่สามารถจะทราบร่องน้ำ แต่ละประเทศได้ดีกว่าเจ้าพนักงานนำร่องของเรานะครับ คราวนี้เราเน้นถึงเรื่องความปลอดภัยการจราจรนะครับในร่องน้ำเขตท่าเรือต่างๆ
แม้ว่าการทำงานของพนักงานนำร่องจะเต็มไปด้วยอุปสรรคนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขายึดถือเป็นหัวใจหลักในการทำงานนั่นก็คือความปลอดภัยครับทั้งของตัวเรือสินค้าและทุกชีวิตที่อยู่บนเรือหรือแม้กระทั่งประชาชนทุกคนนะครับที่ต้องมาใช้แม่น้ำสายนี้ร่วมกันนับเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่พี่น้องประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริงครับสวัสดีครับ